เพื่อนๆ อันนี้สวนผักกาดค่ะ อันไหนกอใหญ่เขาก็เริ่มเก็บแล้วค่ะ ที่เห็นเห็นน่ะเขากำลังเช็ค ที่เป็นสีขาวๆ มันเป็นผักกาด ผักสลัดของนอร์เวย์ มองสุดหูสุดตาเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็ถึงเวลาเก็บแล้ว ที่เห็นเห็นเขียวๆโน้นเขากำลังเก็บกันค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะคะเพื่อนๆ ดูดินเขาสิคะ ดินเขาจะงามมาก ดินสีเข้มดำ เขาใช้แต่ปุ๋ยธรรมชาติค่ะที่นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ เขากำลังเก็บผักค่ะ เขาเก็บเกี่ยวแล้ว เขาเก็บเกี่ยวที่งามๆนะคะ นี่ค่ะ งามมาก
Мішка дзвонить.
โอ้ยกำลังเก็บเก็บได้เยอะเลยค่ะ ดูลูกใหญ่ๆ ลูกโตๆสิคะเพื่อนๆเนื้อนี่ค่ะ งามมากเลย โอ้โห สดๆเลยค่ะ โอ้โห สดน่าทาน กรอบมากเลยนะคะ สลัดตัวนี้ กรอบอย่างกรอบอย่างกรอบโอ้โห งามมากเลยค่ะ งามมากเลย น่ามาเก็บ อืม ดูเขาเก็บเต็ม เก็บเสร็จแล้วเขาก็เอารถเอารถมารับนะคะ